สวัสดีครับทางแฟนๆทางช่อง
สวัสดีครับ
YouTube Gu แชมป์ ไม่ใช่บ๊วยนะครับวันนี้นี่ก็ต้องบอกว่าเรามาเกาะประเด็นร้อนกันนิดนึงนะครับเรื่องประเด็นช่อง7สีนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากบางยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับบางกิ๊บตระกูลมวยสวัสดีครับบางกิ๊บครับ
สวัสดีครับคุณแชมป์
นะฮะก็ใครหลายคนอาจจะรู้จักแล้วแหละ
อ่ะฮะ
ช็อตแจ้งเกิดของผมเนี่ยหลายคนรู้จักแล้วในการเป็นสักขีพยานนะครับส่วนบางกิ๊บนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่เป็นสื่อที่คร่ำหวอดในวงการมวยมานานแล้ว
จอดแจ้งเกิด <laughs> อ่าฮะ ครับ
นะครับ
ใช้คำนี้เลยเหรอ
ต้องใช้คำนี้เลย
ก็จะบอกว่าเราเข้าถึงดีกว่าแล้วเขาบอกเราอายุงานเราอาจจะยังไม่เยอะเหมือนรุ่นใหญ่ๆ
เข้าถึง อันนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องช่อง7สีเรื่องที่คู่มันมีปัญหาก็คือคู่ชิงเนี่ยแหละคู่ป้องกันแชมป์เนี่ยแหละอย่างที่เรารู้กันว่ามันมีการแก้ไขนะครับมันมีการแก้ไขคะแนนแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นนมเปรี้ยวที่ชนะไป
ครับ อืม
แต่จุดไหนนะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงว่าโอเคถ้าสมมุติว่าเลยตามเลยไปกับการที่แก้ณตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยความเสียหายตรงไหนมันมากน้อยกว่ากัน
อืม อ่าฮะ
ต้องย้อนไปนิดนึงนะครับเรื่องราวเรื่องต้นสายปลายเหตุมันก็คือเรื่องการรวบรวมคะแนนในคู่ชิงชนะเลิศไอ้คู่ป้องกันแชมป์เนี่ยมันมีปัญหา
อืม ครับ
ก็คือมีการขีดเขียนเติมจากเลข8เป็นเลข9 แล้วก็ส่งให้ขึ้นโฆษกไม่อ่านส่งลงมาให้แก้ใหม่กลายเป็นว่าไอ้ที่ไม่ขีดค่าเนี่ยแก้ใหม่กลายเป็นแก้จากเสมอกันกลายเป็น
อืม อ่าฮะ อืม มีผลแพ้ชนะ
ไอ้มีผลแพ้ชนะเลยไอ้แดงชนะน้ำเงินเลยนะครับแชมป์ยังอยู่ที่เดิมนะครับซึ่ง
อ่า
ถ้าเรามาประเมินกันดีๆแล้วถามมุมมองบางติ๊บก่อนเลยถ้าสมมติว่าณตอนนั้นเนี่ยนเปียกคนที่เป็นโฆษกเนี่ย
อืมอืม
แกประกาศตามใบรายการเลยแดงชนะน้ำเงิน
อ่าฮะ อืมอืม
น้ำเงินชนะแดงแล้วคะแนนสุดท้าย49-49ถ้า ประกาศตรงนั้นปั้งไปเลยเนี่ย
อ่าฮะ
บางคิดว่าเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์
ถ้าประกาศตรงนั้นปั้งเลยกระแสณตอนนั้นอาจจะไม่แรง
อืม
อาจจะมีบ่นเอ้ยดูน้ำเงินชนะทำไมให้เสมอนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันก็จะกลบเกลื่อนด้วยการที่นมเปรี้ยวเขาเป็นแชมป์
อืม อืม
แล้วเขาก็ทำได้ดีใน3ยกแรก
อืม
ใช่ไหมมันชัดเจนว่าเขาทำได้ดี3ยกแรกยก4เขาเสียชัดเจนแต่ว่าพอกรรมการเตือนยก4เนี่ยมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มันทำให้เรามองว่าเฮ้ยนมเปรี้ยวก็ชนะได้เพราะว่ากล้าผจญโดนเตือน
ครับ อืม อืม
แต่ทีนี้พอไม่ประกาศไง
อืม
พอไม่ประกาศพอมีการเบรกแล้วมันเป็นคะแนนสุดท้าย
อืม
คะแนนที่ช
ชี้วัดเลี้ย
วัดเลยว่าใครคือผู้ชนะ มีการเบรกแล้วมาแก้ไขแน่นอน <laughs> คนดูทั้งประเทศ
อืม
อันนี้ไม่พูดถึงคนเล่นนะเอาพูดถึงความรู้สึกของแฟนมวยที่ดูก่อน
อ่า อืมอืม
เฮ้ยอะไรกันวะ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ใช่ไหมทำไมไม่ประกาศเลยทั้งที่หมดยกแล้วมันมีการรวมคะแนนแล้วมีการเช็คจากสักขีพยานเช็คจากหัวหน้ากรรมการ
อืม
ใช่ไหมล่ะในมุมผมมองว่าพอประกาศไปเลยเนี่ยโอเคเหตุการณ์ตรงนั้นจบ
ใช่ อืม
แต่ทีนี้ถ้าประกาศจบตรงนั้นแน่นอนมันก็ไม่จบ
อืม
คู่ชิงแชมป์เนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมีขอดูใบคะแนนหน่อย
ครับ
และเดี๋ยวพอมาดูใบคะแนนแล้วมันผิดพลาด
อืม
มันก็จะคราวนี้มันก็จะไปกันใหญ่แต่ว่า
อ่า
ถ้ามองในมุมลวกๆทำงานไงประกาศทีเดียวไปจบ
อ่า
อันนี้มุม ของคนที่แบบว่า มองว่าถ้าจะไม่ให้เกิดปัญหาก็คือประกาศไปเลย
ณตอนนั้นไม่มีปัญหาแน่แต่แล้วถ้าสมมุติว่าหลังจากนั้นแหละคิดว่าสมมุติว่าลองนึกภาพว่าถ้าเกิดประกาศผ่านๆไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีการรื้อแล้วคะแนนเกิดไม่ตรงกันความเสียหาย
อืม อ่าฮะ ความเสียหายก็มีมาเหมือนเดิมแน่นอนแต่ว่าในมุม
มากน้อยกว่าเดิมไหม
มันก็ใกล้เคียงกันนะแต่มุมมองผมมองว่าถ้ามันมีการมารื้อหลังจากจบเกมไปแล้วแน่นอนครับเหตุการณ์ที่มันจะรื้อคะแนนเนี่ยมันเกิดหลังการถ่ายทอดสดการถ่ายทอดสดจบไปแล้ว
ครับ อืม
ก็จะมีแฟนมวยกลุ่มคนมวยบางกลุ่มเท่านั้น
อืม
ที่รู้ว่าเฮ้ยมันมีความผิดพลาด
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าพอมีการแก้ไขบนเวทีสถานการณ์สดๆนั้นมันถ่ายทอดสดทั่วประเทศไง
อ่ะ
ช่อง 7ตาสีตาสาคนเฒ่าคนแก่ออกนาไปไร่บ่าย 2 ครึ่งเขาต้องกลับบ้านมาดูมวย
ครับ
เขาดูกันหมดเพราะฉะนั้นภาพที่คนทั่วๆไปทั่วประเทศที่เขาดูถ่ายทอดสดเขารู้สึกตะขิดตะขวงใจแน่นอนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม อืม
พอมันมีการแก้โอเคในส่วนของมุมผู้บรรยายเราก็เป็นพิธีกรเหมือนกัน
ครับ
ถ้ามันไม่ชัวร์เราก็ไม่กล้าเหมือนกันนะ
อ่ะจริง
ใช่ไหม
อ่ะจริง
เราก็ต้องการความชัวร์เพื่อที่จะประกาศออกไปให้แฟนมวยหรือว่าคนที่อยู่ในเวทีได้รู้ว่าเฮ้ยคะแนนที่แท้จริงเป็นยังไง
อืม
เหตุผลของแต่ละคนมันสำคัญ
สำคัญอืม
ของเขาอะนะ
อืม
ในมุมของผมเองผมมองว่าถ้าประกาศไปเลยโอเคมันจบแล้วมันน่าจะเบากว่านี้ในความรู้สึกเพราะว่าหลังจากที่เราไปขุดดูว่าเฮ้ยคะแนนเป็นยังไงแล้ว
อืม อืม อืม
มาดูว่าเฮ้ยมันผิดพลาดถามว่าใครรู้บ้างตรงเนี้ย
อืม
ก็จะมีกลุ่มคนที่ กลุ่มผู้เสียหายก็คือกลุ่มคนที่ คะแนนผิดพลาดแล้วเขาได้รับผลกระทบ
อืม
ในด้านลบแน่นอนเขาเสียหายแต่ว่าก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆอันนี้มุมมองส่วนตัวของผม
อืม อืมอ่ะผมก็มองคล้ายๆบังเนี่ยแหละคือถ้ามันจะให้
อืม
smooth นะตอนนั้นเนี่ยมันก็ต้องผ่านผลไปแต่มันก็จะเกิดความไม่ถูกต้องเกิดขึ้น
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็จะเกิดความไม่ถูกต้องเกิดขึ้น
อ่า
แล้วเสียงการโจมตีในยุคสมัยเนี้ยผมก็เชื่อว่าก็น่าจะรุนแรงแหละและจะรุนแรงสุดๆแหละแต่อาจจะไม่เท่ากับการที่มันแพร่ภาพไปทั่วประเทศแบบนี้
สุดๆอืม อืมใช่ใช่ใช่
นะครับ คือมันรุนแรงแน่นอนแหละมันจะถูกกล่าวหาว่ารวมหัวกันโกงอันเนี้ยคำนี้มันจะต้องมีแน่แต่อย่างที่เราเห็นกันสถานการณ์เนี่ยมีการกลับมาปรับเปลี่ยนใหม่แก้ไขตามใบคะแนนที่ออกมาจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า อืม
อันนี้มันกลับมาถูกต้องแล้ว
ครับ
แต่ที่มันไม่ถูกใจก็คือเอ้ยแหมจากที่มันไม่มีผลแพ้ชนะกลายเป็นมีผลแพ้ชนะเลยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวเหตุการณ์มันดูตะกิดตะติดติดขัดขัดมีปัญหามีอะไรไปหมดนะครับซึ่ง
อืม อ่าอ่าอ่า มันดูไม่ไหลลื่นและดูไม่เป็นธรรมชาติ
ใช่ใช่ดูไหม
อันนี้เราต้องยอมรับเลย
ทั้งที่ช่องนี้เราต้องยอมรับว่าช่อง 7เนี่ยเขาถูกยกให้เป็นเบอร์หนึ่งแหละนะครับทุกวันนี้เราก็ยังยอมรับกันว่าเป็นเบอร์หนึ่งแต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าโอ้โห
อืม
มันไม่เหมือนไม่ค่อยจะเป็นมืออาชีพสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเป็น
อ่าภาพที่มันสะท้อนออกมา
ภาพที่ออกมานะครับภาพที่ออกมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยการแก้ไขนะปัญหาณตรงนั้นเนี่ยโอเคในผมในมุมพูดในมุมที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
ใช่ อ่าฮะ
อันนี้คือการแก้ไขในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
อืม
ทำถูกต้องแล้วน้าเปียกไม่ประกาศณตอนนั้นเลยเนี่ยถูกต้องตรงที่ทุกอย่างมันต้องถูกกลับมาแก้ไขแฟนมวยบางคนบอกว่าส่งไปแล้วก็ส่งไปเลยไม่มีหรอกที่จะส่งมาแก้ไขคะแนนนะครับแต่ในเมื่อถ้าส่งปล่อยผ่านเลยไปเนี่ยคุณไม่ได้ไม่เสียเงินก็จริงแต่สุดท้ายคุณมารู้ว่าอ้าวไอ้ห่าเอ้ยไอ้นี่มัน
อืม
แพ้แล้วมึงมาให้เสมอได้ไงเนี่ยมันจะยิ่งลามไปทุกทั่วเลยนะ
อ่า อ่าฮะคือมุมมองของผมนั้นในมุมของน้าเปียกชัยทัศน์สละทานในฐานะเป็นโฆษกเป็นคนประกาศคะแนนแน่นอนเขาต้องทุกอย่างมันต้อง100%ถ้าหลุดออกจากปากเขาไปแล้วเพราะว่าแฟนมวยที่ดูอยู่ช่อง7ไม่น้อยทั่วประเทศดูสดๆพร้อมกันเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่เขาจะประกาศออกไปแต่ละคะแนนเนี่ยมันต้องชัดเจนมันต้องถูกต้อง
ครับ อืม อืม ครับ ครับ อืม อืม
พอมันเกิดความไม่ถูกต้องน้าเปียกก็เลยต้องให้สักขีพยานที่มีหน้าที่ตรงนี้
อืม
ตรวจสอบเฮ้ยมันถูกต้องไหม
อืม
ถ้าไม่ถูกต้องก็ต้องแก้ไขมันถูกต้อง
อืม
มันก็เลยเกิดประเด็นอย่างที่เห็น
อืมอืม
เฮ้ยมีการตรวจสอบแล้วแล้วทำไมต้องแก้อีก
อืม
ตรงนี้ซึ่งหลายๆคนอาจจะโฟกัสไปที่น้าเปียก
อืม
มีส่วนหรือเปล่า
อืม ใช่
มีส่วนหรือเปล่า
อืม
เคสนี้ประเด็นนี้จริงๆเราต้องโฟกัสไปที่กรรมการ
อ่าใช่
ต้องโฟกัสไปที่กรรมการน้าเปียกเขาคือผู้บรรยายเขาคือผู้ประกาศเขาก็ทำหน้าที่ของเขาให้ปลอดภัยสำหรับตัวเขา
อ่าใช่
ถ้าถามว่าเขาทำหน้าที่โอเคไหมโอเคนะแต่ถ้าผู้จัดไม่โอเคเลย
อืม อืม
มึงทำแบบนี้รายการแม่งโดนโจมตีใช่แต่ถ้าเราลองนึกภาพถ้าเรายืนขึ้นไปถือไมค์แล้วใบคะแนนแม่งทำให้เรางง
เสีย อืม อืม
ประกาศออกมามันจะสวนทางกับความเป็นจริงความถูกต้อง
อืม อืม
เราก็ไม่กล้าทำนะ
ใช่แล้วเอาจริงๆแล้วเนี่ยคือเวลาเราขึ้นไปข้างบนนั้นแล้วเนี่ย
อืม
ไอ้คันที่จะลงมาถามหันมาถามว่าเอ้ยสรุปใบไอ้คะแนนเนี้ยใครชนะใครแพ้กันแน่เนี่ยมันไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
มันไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าเนี่ยแหละ ส่งผลเสียตอนนี้มันส่งผลเสียแน่นอนอยู่แล้วแหละอยู่ที่ว่าเขาจะแก้ไขภาพลักษณ์ไงซึ่งหลังจากนี้ก็น่าจะมีการสอบสวนแหละน่าจะมีการสอบสวนสิ่งหนึ่งที่สมควรมากเลยก็คือกรรมการควรจะออกมาพูดเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นการผิดจากการรวมคะแนนของกรรมการก่อนเลยนะครับส่วนในเรื่องที่จะให้
อ่าฮะ อืม อ่าฮะอ่าฮะ
เรื่องลงลึกรายละเอียดว่าไอ้คนนี้น่าจะให้ยกนี้ทำไมให้แบบนี้แบบนี้เนี่ยผมว่าอันนี้ต้องเป็นขั้นตอนในการสอบสวนอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ขั้นตอนแรกเนี่ยมันน่าจะมีการออกมาพูดขอโทษหน่อยว่าที่ตัวเองทำเนี่ยมันเกิดข้อผิดพลาดจริงๆนะอย่างเงี้ยคือ
อืมอืม
บริสุทธิ์ใจออกมาก่อนนะครับซึ่งถ้าเกิดออกมาพูดความจริงกันเนี่ยผมดูแล้วแฟนมวยเนี่ยเขารับได้
อ่าผิด
แฟนมวยรับได้อยู่แล้ว
ผิดแล้วยอมรับผิดขอโทษแล้วปรับปรุงแน่นอนเป็นสิ่งที่คนอยากเห็น
อืม อืม ถูกต้อง
นะ
นะครับ
แล้วคุณแชมป์อยู่ในบรรยากาศตอนได้ข่าวว่ากรรมการเข้าไปขอโทษด้วยนี่ไปขอโทษสารวัตรเชษฐ์ด้วย
คืออันนี้หลังแล้วหลังจากที่คือผมจบจากช่อง
อืมอืม
7เสร็จเนี่ยผมก็ต้องเดินทางไปภาคที่อตกต่อ
อืม
ฉะนั้นแล้วผมก็ไม่ได้รู้ว่าช็อตหลังจากนั้นเนี่ยเขามีการพูดไปขอโทษอะไรไหมแต่ก็ฟังจากนาเปียก็บอกว่ามีการไปขอโทษทางด้านรองเชษฐ์นะครับ
อืมอืม
ซึ่งแต่ผมว่าขอโทษเนี่ยมันไม่เพียงพอมันต้องมีการสอบสวนนะครับมันไม่จบแค่มาขอโทษง่ายๆแล้วก็จบเลยเหมือนเด็กต่อยกันเนี่ยผมว่าไม่มีมันไม่ใช่ละ
อ่าฮะ อ่า คุณแชมป์อยู่ในตรงนั้นเป็นทำหน้าที่เป็นสักขีพยาน
อืม ครับ
ร่วมกับคุณธนากรใช่ไหมเหตุการณ์ทุกอย่างที่เห็น
ครับ อืม
อยู่ในเวทีการแก้คะแนนก็ดีการรวบรวมคะแนนแล้วก็มาลงบันทึกไว้ก็ดีคุณแชมป์เห็นอะไรผิดปกติไหมครับระหว่างเกมการชกยก1ยก2ยก3ยก4ยก5
จุดสังเกตที่มันผิดปกตินะ ผมมองว่าเป็นผมไปลงลึกและเรื่องรายละเอียดของการให้คะแนนของกรรมการมากกว่า ต้องบอกก่อนสักขีพยานเนี่ยไม่มีสิทธิ์จะไปชี้นะว่า เอ้ย สิ่งที่เราดูสิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เรามันออกมาเห็นเนี่ยกับที่กรรมการเขาวงเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะเราไม่มีสิทธิ์ไปบอกเขานะครับ
อืม อืมอืม
เราไม่มีสิทธิ์ไปบอกเขาให้เขาแก้ไข ไม่มีสิทธิ์ไปบอกเขา แต่เราดูเรามีหน้าที่ทำได้เพียงแค่ว่าดูว่ามัน ที่เขาให้มาเนี่ยที่เขาวงมาเนี่ยมันบวกแล้วผิดถูกมากน้อยขนาดไหน
เช็คความถูกต้อง
เช็คความถูกต้อง ซึ่งณตรงนั้นเนี่ยบางจุดบางยกเนี่ยผมก็เห็นว่ามันเริ่มมีความผิดปกติแล้วมันมวยน่าชนะให้ออกเสมออะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ย
อืม อืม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 อันนี้คุณแชมป์รู้สึกได้เลยใช่ไหม
รู้สึกได้เลยรู้สึกได้เลย แต่คือเราพูดอะไรไม่ได้เราได้แต่ดูอย่างเดียว
อืม เพราะเราเป็นพยานใช่ไหมแล้ว
เราเป็นแค่สักขีพยาน
สักขีพยานก็คือเป็นพยานให้เห็นว่าเฮ้ยกรรมการให้น้ำเงินชนะจริงยกนี้
อืม อืม อืม
ให้แดงแพ้ยกนี้อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่เอาง่ายๆถ้ายุคนี้สมัยนี้ก็เหมือนกับแค่เป็นกล้อง CCTV เฉยๆ <laughs> คอยตรวจสอบก็ตรวจสอบ
อืมอืมคอยตรวจสอบพูดง่ายๆคอยตรวจสอบหลังจาก
เออ
การแข่งขันจบแล้วถ้าเกิดมันมีประเด็นแบบนี้
อันนี้เราทำหนังสือแย้งทีหลังได้
อ่า อืมอืม
เราทำหนังสือแย้งว่ามันผิดมันถูกได้ แต่กรณีเนี้ยไม่ต้องแย้งเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาสอบสวนกันแน่นอนอยู่แล้วสอบสวนกันแน่นอนอยู่แล้ว
อ่าฮะ อ่าอ่า
ซึ่งโอ้โหก็ต้องบอกว่า มาทำครั้งแรกก็เจอดีก็ตกใจพอสมควรนะยอมรับว่าตกใจคือปกติเนี่ยเคยหน้าก่อนหน้านี้เคยไปทำสักขีพยานเหมือนกันทางพวก
อืม
WBC มวยไทยเงี้ย
อืมอืม
ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
และอันนี้โอ้โหมาช่องใหญ่ด้วยช่อง7ช่องใหญ่ครั้งแรกด้วยนะครับเจอแบบนี้นี่ก็ต้องยอมรับว่าตกใจ แต่ก็สุดท้ายสุดแล้วเนี่ยเราก็แก้ไขด้วยพื้นฐานความถูกต้อง
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่มันออกมาสิ่งที่ประกาศครั้งล่าสุดครั้งหลังสุดคือความถูกต้องแล้ว
อืม อืม
คือนมเปรี้ยวเนี่ยถูกต้องแล้ว ถูกต้องตามที่กรรมการเขาวงมาแล้ว
อืมอืม
นะครับ ส่วนถูกใจไม่ถูกใจนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งต้องแบ่งต้องแยกกัน
อ่า แต่เพราะว่าความถูกต้องกับความถูกใจบางครั้งมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ไม่อยู่ด้วยกันไม่อยู่ด้วยกันใช่ครับ
อ่า บางทีถูกใจแต่ไม่ถูกต้องบางทีถูกต้อง ส่วนใหญ่ก็จะไม่ถูกใจ
อืม ถูกต้องนะฮะ
นะ ก็ในมุมมองก็อย่างที่บอกหน้าที่ใครหน้าที่มันความผิดพลาดของน้าเปียกผมมองว่าไม่ใช่ความผิดพลาดนะ
อ่า อืม
ก็มันเขียนมาผิดอ่ะจะแค่ว่าอ่านผิดมันก็ไม่ใช่
อ่า
ด้วยจรรยาบรรณของผู้ประกาศแน่นอนครับอันไหนที่ไม่ถูกต้อง
ครับ อืม
จะประกาศออกไปเนี่ยมันไม่ได้ไงใช่ไหมเขาก็ต้อง
ใช่ใช่ใช่
save ตัวเขาเอง
ใช่
ในมุมของอาชีพผู้บรรยายอาชีพพิธีกร
อืม อืม
กรรมการนี่แหละ
อืม
ถ้าพูดกันแบบหยาบๆตัวดีใช่ไหม
อืม
เอาจริงๆนะ
เออ
และ
ใช่
หลายๆครั้งในช่อง 7เนี่ยพอมีปัญหาเรื่องการตัดสินค้านสายตาบ้างอะไรบ้าง
อืม อืม
กรรมการไม่เคยออกมาพูดอะไรเลย
อืม
ทำไม นี่แหละสิ่งที่แฟนมวยอยากรู้ไง
อืม
เป็นช่องที่เรตติ้งสูงสุดแฟนมวยให้ความสนใจมากสุดแต่ เหมือนกับว่าไม่เห็นความสำคัญของแฟนมวยหรือเปล่า
เวลา อันนี้อาจจะ มันจะอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนไหมก่อนที่ออกมาพูดบางทีมัน
อืมอืมอืม อ่าฮะ
ออกมาพูดพรวดเลยบางทีมันก็ไม่ได้แล้ว
อืมอืม
นั่นก็คืออาจจะต้องมีการคัดกรองจากผู้ใหญ่ก่อนแล้วก็
เอาอย่างนี้สมมุติว่าถ้าพูดความจริงทำไมต้องปรึกษาด้วยอะแล้วถามมาตอบไปความจริงข้อเท็จจริง
อันนี้เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ใช่ไหมแต่
เออ
ก็อีกแหละเพราะว่า
เออ
กรรมการกับผู้สื่อข่าวเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ถึงกันเท่าไหร่
ใช่มันอย่างบทบาทผมพูดตามตรงว่าบทบาทมันต่างกัน
อืม
อย่างเราเนี่ยในมุมหนึ่งก็เป็นผู้สื่อข่าวผมแม้ว่าจะเป็นสักขีเป็นคนพากย์มวยบางทีก็เหมือนกันเนี่ยแต่อีกมุมหนึ่งก็คือเราก็เกิดมาจากผู้สื่อข่าว
อืม อืมอืม อืม
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามีอะไรเราก็จะพูดเลยเราก็จะ
อ่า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 
เอามานำเสนอเลยว่ามุมมองเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะ
อ่า
สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้ส่วนทางมุมของกรรมการเขาเนี่ยอาจจะมองอีกอย่างหนึ่งอาจจะต้องใช้การคัดกรองต้องมีการคัดกรองจากหลายๆสิ่งจากหลายๆฝ่ายก่อนที่เขาถึงออกมาพูดได้
ครับ อืม อ่าฮะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นมุมนั้นมากกว่า จริงๆเขาคงอยากพูดแหละ
นะ
แต่อยู่ที่ว่าพูดได้ไหมล่ะ
หัวหน้าทีมว่ายังไงเพื่อนร่วมทีมว่ายังไง
ใช่ใช่ ใช่
ก็ถ้าพูดผิดนิดนึงมันก็เข้าตัวนะ
มันก็เหมือนกับร่วมงานกันไม่ได้อ่ะ
อืม
ใช่ป่ะมันก็ทีมเดียวกันอ่ะฉะนั้นแล้วมันก็อาจจะต้องปรึกษากันก่อน
เอาทีนี้คุณแชมป์เป็นสักขีพยานของช่อง7แล้วเป็นคณะกรรมการของช่อง7แล้วตอนนี้ถูกไหม
ครับครับ
แนวทางนโยบายต่อจากนี้ไปมีการออกมาแสดงจุดยืนบ้างไหมตั้งแต่เมื่อวานในหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้
คือ หลังจากเหตุการณ์เนี่ยมันยังตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับบรรดาพี่ๆคณะกรรมการด้วยกันหรือแม้กระทั่งหัวหน้าชุดกรรมการอย่างท่านรองไทยสนามเนี่ยก็เดี๋ยวเขาจะประชุมกันวันที่
อืมอืมอืม
4 เมษายนนี้
อืมอืม
ซึ่งความชัดเจนผมคิดว่าน่าจะมีการชัดเจนมากขึ้นเรื่องการตัดสินต้องออกไปในแนวทางไหนอะไรยังไงเนี่ยมันคิดจะน่าจะคิดว่ามันจะต้องมีการเข้มงวดรัดกุมขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็หละหลวมมันก็เป็นแผลสะสมมาจนมันมาเจอแผลแบบตุ้มแผลเนี้ย
อืม อืม
มันก็ยิ่งโอ้โหกระหน่ำเข้าไปใหญ่ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่มีการที่รีบแก้ไขเนี่ยผมว่ามุมมองผมว่าลำบากผมว่าอาจจะลำบากเลยสำหรับ ในการที่เราก็จะยิ่งปล่อยให้ตัวเราดูแย่ลงอ่ะ
อืมอืม
นะครับฉะนั้นแล้วต้องกลับมาให้เร็วที่สุดผมคิดว่าจุดหนึ่งก็คือการ พูดคุยนะครับแล้วก็การประชุมกับทางด้านผู้ตัดสินเองก็ดีประชุมกับหลายๆฝ่ายเองก็ดีว่าเราจะมีแนวทางในการแก้ไขยังไงเรียกศรัทธาแฟนมวยกลับมายังไง
อืมอืมอืม
ใช่
ก็น่าจะมีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งหลังจากวันที่ 4หลังจากการประชุมเสร็จสิ้นไป
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ก็ถือว่าประเด็นเป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนแรงจริงๆอืม
<laughs> ร้อนแรงจริงนะครับ ก็นี่แทนที่เรา เชิญบางติ๊บมาแล้วผมสัมภาษณ์บางติ๊บกลายเป็นบางติ๊บสัมภาษณ์ผมแล้ว
อืมอืม <laughs> เพราะว่าแชมป์อยู่ในเหตุการณ์ไงบางครั้งบางทีมันนึกไม่ออกลืมช็อตนู้นช็อตนี้ก็เลยอ่ะมาสะกิดเพื่อที่จะให้ข้อมูลที่คนแฟนๆได้ชมคลิปได้รับทราบรายละเอียดที่มาที่ไปแต่แน่นอนครับเรื่องแบบนี้เนี่ยมันมีสองมุมแน่คนเห็นด้วยคนเห็นต่างเป็นเรื่องปกติ
นะครับ ใช่ ครับ ครับ ใช่
ยังไงเราก็ ต้องใช้คำที่พูดมาจากว่าก็ต้องทำใจ
ใช่สุดท้ายที่สุดแล้วก็ว่ากันใหม่บ่ายสองครึ่งวันอาทิตย์หน้าก็ว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง
อืม วันอาทิตย์ นะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยวันนี้รายการเจ๊บุญธรรมก็
นะครับ
อาจจะมีประเด็นมากลบเกลื่อนก็ได้
ใช่อาจจะมีนะ
คนไทยลืมง่าย
คนไทยลืมง่ายแต่ก็โอ้โหถ้าช็อตแบบนี้ก็ลืมยากเหมือนกันนะพูดถึงนะ
<laughs>
เอาเป็นว่า ฝากขอบคุณบางติ๊บมากๆนะครับแล้วก็บางติ๊บฝากนิดนึงว่าติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ครับผมครับ ก็ช่องทางนะครับช่อง YouTube ตีฟตระกูลมวยนะครับก็พิมพ์คำว่าตีฟเฉยๆก็ได้ต่อเต่าสลีไม่ตีฟอฟันก็จะขึ้นมาเลยก็จะมีคอนเทนต์ข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยคลิปชกหลังเกมก่อนเกมรวมถึงสัมภาษณ์เช็คฟิตด้วย
ครับ ครับ
ครับ
นะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นบางติ๊บเนี่ยมาอยู่ช่องผมบ่อยๆแหละเพราะว่าเราเนี่ยสนิทกันแล้วเราสนิทกันแล้วเราก็จะทำคอนเทนต์ร่วมกันนะครับหลายต่อหลายอันก็ฝากไปดูด้วยช่องบางติ๊บเองก็ดีช่องผมเนี่ยก็ช่วยกันดันกันด้วยนะครับใครที่เป็นแฟนคลับบางติ๊บนะช่วยแชร์หน่อยนะฮะ
ครับผมด้วยความยินดี อ่า ใครที่ดูจากการแชร์ของผมก็อย่าลืมกด
ก็
subscribe กดติดตามช่องให้ Gu แชมป์ ไม่ใช่บ๊วยด้วย
โอ้โหสุดยอดนะครับอ่ะย้ำอีกทีหนึ่งอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับช่องกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเตือนเดี๋ยวมันจะมีติ๊งๆเนี่ยเดี๋ยวเราใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะฮะอ่ะก็ตามนี้แล้วกันวันนี้ขอบคุณบางทีมากขอบคุณทุกคนที่ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
อ่า อ่า ครับ ครับผม ครับ